ฟังธรรมกัน หนัก วันนี้ ตรงกับวันที่31ธันวาคม พุทธศักราช 2531 อันเป็นวันสิ้นปี ยังมีเวลาอีก5 ชั่วโมงกว่า ก็จะขึ้นปีใหม่ ตามสุริยคติ ในการที่เราทุกคน ได้มีชีวิต พ้นมาได้ ตลอด 365 วัน เรียกว่า เราท่องอยู่ ในโลกนี้ ชีวิตเรา มีความเป็นไปต่างๆนานา ใน 365 วัน หรือที่เรียกว่าปี <coughs> ความจริงถ้าเป็นผู้ที่ มีความพินิจพิจารณา ตรึกตรอง ให้เห็นธรรมชาติ ที่เกิดอยู่รอบตัวเรา ว่ามันมีเปลี่ยนแปลง ไปอย่างไร มีเสื่อมไปอย่างไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างของธรรมชาติ มันมีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่ แล้วก็มีการดับไป เป็นธรรมดาธรรมดาทั้งสิ้น เพราะเป็นของที่ไม่เที่ยง โลกที่เราอาศัยเกาะอยู่นี่ ยืนอยู่นี่นั่งอยู่นี่หรือนอนอยู่ ตลอดถึงถ่ายใส่มันอยู่ด้วย ก็ใช่ว่า จะยืนยงมั่นคงถาวรตลอดกาล ถึงเวลาหนึ่งวันหนึ่ง เมื่อหมดสภาพที่ธรรมชาติ จะ บำรุงรักษาไว้ได้ให้สมดุลแล้ว ก็ต้องแตกทำลายไปตามกฎของมัน พระพุทธองค์จึงได้ตรัสว่า สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ทั้งปุญญาภิสังขารและอปุญญาภิสังขาร ปุญญาภิสังขารก็ <coughs> สังขารที่มีวิญญาณครอง มนุษย์สัตว์ เทพยดาสัตว์อบายภูมิมีวิญญาณครอง ในสังขารที่ไม่มีเวียนครอง มีต้นไม้ภูเขาแม่น้ำมหาสมุทร แผ่นดิน นั่นไม่มีวิญญาณครอง มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน นี่ถ้าเราดูผิวเผิน จะเห็นว่ามันเที่ยง เช่นคนที่เคยอยู่วัดถ้ำขวัญเมืองมา20 กว่าปี หรือที่อยู่มา 5-6 ปี ก็อาจมองไม่เห็นว่าเขาขวัญเมือง มันชำรุดทรุดโทรมไปตรงไหนบ้าง แต่ถ้าดูให้ละเอียดแล้ว มันมี แตกแยกออกไปมันมีการทำลายอยู่ตลอดเวลา ถ้ามิฉะนั้น เขาลูกน้อย ที่อยู่ข้างหน้า เขาลูกใหญ่ที่มีศาลาอยู่ข้างบน คงไม่ต้องเอาหินใหญ่ มาโบกปูนทับ ปิด เพื่อทนุบำรุงรักษาไว้ยามชำรุด เร็วขึ้น จะได้ ประทังเวลาต่อไป <coughs> เนี่ย ถ้าเราเห็นแบบ นี่เหมือนกับที่เกิด อุทกภัย ในภาคใต้ ที่ว่า ทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งที่ดิน ที่เคยปลูกบ้านอยู่ บ้านก็ไม่เหลือ และที่ดินก็ไม่เหลืออีก มันไปไหนล่ะ น้ำพัดพาเป็น แม่น้ำไปแล้ว นี่ ที่เคยเป็นบ้านกลายเป็นแม่น้ำเป็นลำธาร เห็นไหมความเปลี่ยนแปลงของมัน งานของ อาปุญญาภิสังขาร คำสั่งสอนพระอาจารย์เนี่ยมันลึกซึ้งอย่างนี้ เราต้องนึกเห็นจริงถึงความไม่เที่ยง ถึงความเปลี่ยนแปลง การชีวิตเรา ที่เรามีอยู่ เป็นอยู่ ตลอด365 วัน พูดว่าเป็นคนมีบุญมีวาสนา ได้ทีเดียว อาจจะมีเจ็บไข้ <coughs> ได้ป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆ และก็ยังมีชีวิตอยู่ มีร่างกายสมบูรณ์ตามสภาพ ที่ยังได้เห็น หน้าเห็นตากันอยู่ ในวันสิ้นปีนี้ ตลอดถึง ตัวของหลวงพ่อเอง ถึง วันนี้เดือนนี้ ก็ เรียกว่า89 ปี 9 เดือน อย่างอีก3 เดือนก็80บริบูรณ์ หลวงพ่อก็เห็นมันเรื่อย ว่าที่มันเกิดขึ้นมา ภายในต่างๆนานา ไอ้ที่มันรุนแรง มันก็ ยังไม่มี เช่นว่า <coughs> การเจ็บภายใน ที่เกี่ยวกับโรคภัยหรือสังขารก็ตาม มันยังไม่มี มีแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆผื่นๆคันๆ เป็นตุ่มเป็นก้อนบ้าง มันก็มีอยู่เท่านั้น แต่ไอ้ความเหี่ยวย่น หนังแห้งหนังตกกระ มันก็เป็นธรรมดา เราทุกคนก็เป็นอย่างนี้ นี่แหละ เพราะการเกิดนี่มันทำให้เป็นทุกข์อย่างนี้ ทุกข์ปรมัตถ์ คือความไม่เที่ยงไม่คงที่เรียกว่าเป็นทุกข์ ถ้าร่างกายเรานี้เกิดมาแล้วจะมันเที่ยง มันก็ไม่ได้เกิดออกมามันก็อยู่ในครรภ์มารดาอยู่นั่นมันเที่ยง มันไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ที่ว่า มันเปลี่ยนแปลงอยู่ในครรภ์มารดาไม่ได้ อยู่ได้แค่9 เดือน 10 เดือนต้องคลอดออกมา แล้วต้องเจริญวัยเติบโตขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย แล้วเรา มันเปลี่ยนแปลงที่ เดินไปหา มัจจุราชอยู่ตลอดเวลา การที่เรา ยังอยู่ ได้ โดยมัจจุราช ท่านยังไม่รักไม่ใคร่ ที่จะพาเราไปอยู่ด้วย เราจึงมีชีวิตอยู่ได้ กล่าวตามคำของพระพุทธองค์แล้วคือพระธรรม ก็ต้องหมายความว่า บุญวาสนาที่เราสร้างมา ให้มีชีวิตอยู่ได้ ถึงปัจจุบัน อันนี้ ถ้าพูดว่าบุญวาสนามันก็ถูกต้องมันเป็นกรรม เป็นกรรมมันหนึ่ง ที่เราทุกคนทำไว้ดี จึงมีโอกาสมีความสุขกาย สุขใจตามสภาพหรือตามสมควร แต่พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักทุกข์ โดยมากเรา <coughs> ดูทุกข์ไม่ค่อยจะเป็นกัน คือทุกข์ที่มันเกิดกับเรา ในชั่วขณะจิตหนึ่ง ขณะนาทีหนึ่ง5 นาทีชั่วโมงหรือวันหนึ่ง ทุกข์ที่มันเกิดกับเรานั้นไม่รู้สักกี่สิบกี่ร้อยครั้ง แต่เราหมดไม่มีปัญญาที่ไปรู้เท่ามันเท่านั้น คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพียงคันนิดหนึ่งก็ทุกข์แล้วไม่ชอบ จิตเศร้าหมองก็ทุกข์แล้วไม่ชอบ กินอาหารไม่อร่อยก็ทุกข์แล้วไม่ชอบ ปวดท้องร่วมก็เป็นทุกข์แล้ว หรือท้องไส้ท้องเสียก็เป็นทุกข์แล้ว ตัวร้อนตัวไข้ไอขึ้นมาเป็นหวัดเป็นไข้ก็เป็นทุกข์แล้ว มันตลอดเวลา แต่เรามองไม่เห็น มันมองเห็นแต่ร้านหมอพอเป็นอะไรขึ้นมาก็คิดถึง ร้านขายยาหรือ คนไทยเรานั้นเป็นหมอกันเองโดยมาก ที่จะไปหาหมอนะ เกือบจะต้องหามไปแล้วแหละถึงจะไปหา เพราะเป็นหมอกันเอง อะไรๆก็ไปหาหมอ ไปหาร้านขายยา ร้านขายยานั่นแหละผู้ที่ขายยาแหละเป็นหมอ บอกเขาเป็นนั่นเป็นนี่มันก็เป็นหมอบอกเลยต้องใช้ยานั้นยานี้ ความจริงไอ้เรา เป็นหนูตะเภาให้เราทดลองยาก็เราไม่รู้หรอก บางคนถึง เป็นอันตรายต่างๆนานาผิดยา ไม่ถูกกระโรค เขาเป็นทุกข์ทั้งนั้น เนี่ยความทุกข์นี่ ความสุขทำไมพระพุทธเจ้าจะไม่ไปตรัสรู้เรื่องความสุข มาตรัสรู้เรื่องทุกข์ ก็เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ความไม่สบายกายไม่สบายใจเรียกว่าเป็นทุกข์ มันทนนะมันทนได้ แต่ที่ทนไม่ได้จริงๆข้อที่มันหนัก ต้องถึงเป็นถึงตาย ถึงทนอย่างไรก็มันไม่ผิดไม่ยอม เมื่อมันน้ำมันหมดตะเกียง ไฟก็ดับ เราหมดบุญกุศลตัวเราก็ต้องตาย มันเป็นอยู่อย่างนี้ เกิดแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ เกิดแล้วตายอีกก็เป็นอย่างนี้ จากเท่าไรเท่าไรก็เป็นอย่างนี้ นั้น <coughs> ในปีหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนที่มีสติ มี ระลึกได้ สามารถสำรวจตั้งแต่เดือนที่1 มกราของปีกลายของปีนี้ จนถึงวันที่31 มกราธันวาคม ว่าเรานี้ทำความดีอะไรบ้าง ที่เป็นดีเด่น ทำความชั่วอะไรบ้าง ที่ชั่วอย่างร้ายแรงหรือชั่วปานกลาง เราต้องรู้จักสำรวจ เพราะชีวิตของเรานี่ สิ่งที่เราประสบพบมานั่นเป็นครูอาจารย์ที่สำคัญ ให้คำสั่งสอนที่ได้รับนั้น เป็นครูอาจารย์ส่งเสริมช่วยเหลือเท่านั้น การที่เรารู้จัก ความดีความชั่วโดยตนเอง รู้จัก ประพฤติปฏิบัติดี รู้จักละเว้นความชั่ว โดยตนเอง รู้จักแก้ไขความบกพร่องต่างๆโดยตนเอง นั่นคือความมีปัญญา ฉะนั้นเมื่อเรา ไม่รู้จักสำรวจความชั่วความดี ตลอดปีที่แล้ว เราก็เป็นผู้มีโมหะ ถ้าเรา สำรวจเราก็รู้ได้ว่าไอ้นั้นชั่วไอ้นี้ชั่วไอ้นั้นดีนี่ดี เราก็รู้กันอยู่แล้วทั้งนั้น ว่าความชั่วใครทำเข้า ให้ผลเป็นทุกข์ ความดีใครทำก็ให้ผลเป็นสุข <coughs> ทุกคนที่ติดอัตตาอยู่ ยอมรักสุขไม่มีใครรักทุกข์ ถึง บังคับมันไม่ได้แต่เขาไม่เอามันอยู่นั่น ไม่อยากกระทุกข์อยู่นั่น แต่ที่เราไม่อยากกระทุกข์นั้น มันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่ก็เปล่ามันไม่เป็นไปหรอก ถึงคราวที่มันจะทุกข์มันก็ต้องทุกข์ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ทุกข์ก็เพราะพระองค์รู้ความเป็นจริง ของสังขารของขันธ์หน้านั่นเอง จึงได้ ค้นคว้าหาสัจธรรม ที่จะเป็นความสุขที่ถาวร พระองค์ก็ด้วยบุญบารมี ที่ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีต จึงดลบันดาลให้พระองค์ได้พบสัจธรรม คืออริยสัจสี่ และทาง ที่จะถึงที่สุดคือพระนิพพาน แล้วก็นำ มาสั่งสอนอบรมพุทธบริษัท ให้รู้เห็นตามพระองค์ ให้ปฏิบัติตามที่พระองค์รู้ ปฏิบัติพระองค์เห็นพระองค์ปฏิบัติมา เพื่อความหลุดความพ้น จาก <coughs> สังขารโลก จริงอยู่ การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ยากเย็น เพราะเป็นของละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง แล้วเรา มันมีนิสัย ติดอยู่ กับโลกมั่นคง ติดกับ ขันธโลกหรือขันธ์หน้า มันเป็นของเราเป็นตัวเราอยู่เสมอ จะทำใจอย่างไรวันนี้ไม่ใช่กู ไม่ได้ พอยุงกัดนี่อ้าวยุงกัดเรา เนี่ยเป็นอย่างนี้ พอปวดท้องเราปวดท้อง พอหิวข้าวเราหิวข้าว นี่ เพราะมีเรามันจึงยุ่ง นี่ที่พระพุทธเจ้า สอน มาให้ละทิ้งเราเสีย มันไม่ใช่เรา มันไม่มีเราตรงไหน เรานี่อยู่ในสมมุติทั้งนั้น ที่เราเกิดมันเป็นตัวผู้ตัวเมียผู้หญิงผู้ชาย ก็เป็นสมมุติทั้งนั้น โลกเขาสมมุติ ว่าอย่างนั้นชนิดนั้นผู้ชาย ชนิดนั้นผู้หญิง โลกเขาสมมุติ แล้วก็ตลอดถึงสมมุติต่างๆนานา ให้เป็นชื่อนั่นชื่อนี่สกุลนั้นสกุลนี้ต่างๆก็เป็นสมมุติทั้งสิ้น อันนี้ไอ้สมมุติของโลก ที่เราได้รับถ่ายทอดมาโดยความไม่รู้ อวิชชา จึงให้ติดอยู่ในกมลสันดาน ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ จากอดีตชาติมาด้วย ที่สะสมกันอยู่ เริ่มลุ่มลึกเหลือเกิน ทับถมกันไว้ จะเอามันขึ้นมา ขุดมันขึ้นมาขนมันขึ้นมา อย่างไรมันก็ไม่ยอมหมด นอกจากว่า จะได้สร้างปัญญาที่สูงยิ่งขึ้น ตามพระธรรมของพระองค์เท่านั้น จึงสามารถจะขุด จะค้นจะเอาออกได้ ไม่ใช่ว่าจะเพียงรู้นึกคิดเอาแล้วจะเอาออกได้เอาออกไม่ได้ ต้องรู้วิธีเอาออกด้วย วิธีที่จะนำมันออกได้ ให้หลุดพ้นจาก ความเป็นอัตตาตัวตน ก็ต้องอาศัยปัญญา รู้จักละกามคุณทั้งห้าละรูปละเสียง ละกลิ่นละรสละสัมผัส อย่าให้จิตมันติดอยู่พัวพันอยู่ ว่ารูปเป็นเราขันธ์ห้าเป็นเรา ให้มันมองเห็นความจริง ว่ารูปนี้ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เป็นรูปอาบ เป็นรูป และที่ประกอบอีกสี่อย่างเรียกว่านาม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็ต้อง เรียนรู้ตามที่พระพุทธองค์สอน ให้เห็นมัน ให้จิต มองเห็นมัน มันจึงจะเอามันออกได้ ถ้ามองไม่เห็นมัน ก็เอามันออกไม่ได้ รูปเราเห็นมันแล้วที่จะออกมันได้ก็โดยอาศัยการละ โดยวิปัสสนา ไม่ยึดถือในรูป ต่างๆนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างนี้ <coughs> ฉะนั้น <coughs> เรา ควรจะปลดปลง ซึ่ง ขันธ์ของเรา ให้มีความเห็นความคิดความเห็นที่ตรง แล้ววิปัสสนาให้มันแก่กล้าขึ้น โดยการละรูปเสียง ให้มันทันต่อผัสสะ ทุกอิริยาบถ คือปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละละเวลานั้น ไม่ใช่มันพ้นไปแล้วถึงจะไปละมัน จึงต้องมีสติรอบคอบ การที่จะมีสติเข้มแข็ง รวดเร็ว ก็จะต้องมีธรรมเป็นผู้สิ่งอุปการะ ธรรมที่ช่วยสติได้มาก ก็คือธรรมโพชฌงค์ ฉะนั้นการเจริญ โพธิปักอิทธิบาทสี่พละห้า อิทธิบาทสี่นั้นเรายังไม่ทันสติ สติยังไม่ทันผัสสะที่เกิด มันเกิดขึ้นแล้ว หรือบางทีจนมันดับไป สติก็ยังไม่รู้ หรือบางทีเกิดขึ้นแล้วตั้งนานสติจึงรู้ว่ามันเกิด ทีนี้เมื่อทำ เจริญขึ้นถึง <coughs> ศรัทธาพละห้า มาถึงพละห้านี้ สติก็ชัก เริ่มจะทันต่อผัสสะที่เกิด เมื่อรู้ทัน มันเกิดมันก็ละทัน ทีนี้มาสติเราฝึกฝนตนอยู่โดยอาศัยธรรมโพธิปัก อยู่ตลอดวัย สม่ำเสมอ สติก็รุ่งโรจน์เป็นชาคระ กระทั่งถึงว่า นอน เวลานอนหลับตาย มันก็แจ้ง แจ้งโรไปหมดจิตว่างโปร่ง นั่น เรียกว่า สติเป็นชาคาระ คือลุกโพลง เมื่อนั้น มันก็รู้ก่อนที่อะไรจะเกิด ผัสสะที่จะเกิด เช่นว่าตาจะเห็นรูปขณะนั่งหลับตาอยู่ มันก็รู้แล้วว่าจะเห็นรูปอะไร หรือจะได้กลิ่นก็เหมือนกัน มันก็รู้ก่อนได้กลิ่น สติรู้ก่อน ฉะนั้นสติจึงต้องฝึกฝน จึงมีอยู่ในทางที่จะไปพระนิพพาน องค์ที่7ที่เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน4ฉะนั้นในการที่ จะเดินทางไปเพื่อความหลุดความพ้นเพื่อความสุข <coughs> อันถาวร ไม่เปลี่ยนแปลง ก็มีทางทั้ง8นั่นแหละ เป็นทางไป ไม่มีทางอื่นใด อีกในพุทธศาสนานี้ ถ้าเรามั่นคงอยู่ ในธรรมะ ในโพธิปักขิยธรรม และก็ใน <coughs> มรรคทั้ง8อย่าให้ได้บกพร่ององค์หนึ่งองค์ใด การปฏิบัติของเรา ถ้ามรรคพร้อมเมื่อไหร่ ความสมดุลของมรรค มรรคทั้ง8ย่อเหลือ3ก็คือศีล สมาธิ และปัญญา เมื่อทั้งสามอย่างนี้ มีกำลัง สมดุลกันเท่าเทียมกัน เมื่อนั้นธรรมมันก็สัมปยุตรวมลงเอง โดยเราไปทำให้เกิดไม่ได้ เป็นเรื่องธรรมภายใน เกิดขึ้นเอง ธรรมที่รวมลงนั้นเรียกว่าธรรมสัพพยุตธรรมสัมปยุต สัมปยุตแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่า รวมหรือรวมใหญ่ คืออะไรล่ะรวม คือศีลสมาธิและปัญญา มารวมเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน ไม่มีแยกเป็นศีลสมาธิและปัญญาแล้ว เหมือนกับแกงหม้อหนึ่งที่ประกอบด้วยเครื่องหลายอย่าง เมื่อมาปรุงแต่งก็แล้วเป็นแกงคั่วแกงส้มอะไรก็ตาม เขาก็เรียกว่าแกงส้มปลา แกงคั่วเนื้ออะไร ไม่เขาไม่ได้เรียกว่า ไอ้ตัวหนึ่งตัวใดออกมาแล้ว <coughs> นี่เป็นอย่างนี้มรรคก็เป็นเช่นนี้แหละ เมื่อมันรวม คลุกเคล้ากันเข้ากันดีแล้ว ด้วยการปฏิบัติถึงแก่ธรรมหรือสมควรแก่ธรรม ธรรม มันก็เกิดของมันขึ้นมาเอง ให้เราเป็นผู้ได้รู้ธรรม ได้สลัดธรรม ที่เป็น รากที่เป็นเชื้อเป็นเถา เป็น ทลาเป็นหน่วยเป็นก้อนจนเป็นตะกอน ออกจากจิตได้สิ้นเชิงที่เรียกว่าหมดอาสวะ หรือที่เรียกว่าอาสวะขยญาณ ก็เป็นผู้หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย อันเป็นธรรมที่สูงสุดในพุทธศาสนา เรา ผู้เป็นพุทธบริษัท ควรจำใส่ใจ โดยเฉพาะควรจะสำรวจตนเองในเรื่องธรรม ในรอบปีที่ผ่านมา ย่อหย่อนหรือปานกลาง หรือตึงเกินไป ก็รู้จัก ปรับปรุงแก้ไข ให้อยู่ในปานกลางมัชฌิมาเสีย อย่าให้หย่อนเกินไปอย่าให้ตึงเกินไป อันความจะหลุดจะพ้นจะได้จะถึงนั้น ไม่มีผู้ใดจะมาจูงเราไปได้ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะจูงมือเราไปพระนิพพานไม่ได้ ฉะนั้น นับภาษาอะไรกับครูอาจารย์จะไปจูงเราได้ จูงไม่ได้ เป็นแต่ชี้แนะ <coughs> คอยตักเตือนคอยเพิ่มเติมคอยแก้ไข ให้เราเดินตามเท่านั้น เรา ที่จะเดินตามได้ดีก็ด้วยสติ ที่มั่นคง ด้วยปัญญา ที่รู้จักเหตุจักผล นำไปใช้ โดยสละเสียซึ่งความเห็นแก่ตัว หรือที่เรียกว่าติดอัตตาธิปไตย ให้มันเบาบางที่สุดที่จะเบาบางได้ ถึงเราจะติดมันสักประการใดขึ้นชื่อว่าอัตตา เราก็ย่อมรู้อยู่แล้วเพราะว่า เมื่อเรามาเราพาอะไรมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดามีแต่ตัวล่อนจ้อน อันเลอะเทอะด้วยน้ำครำน้ำสกปรก เมื่อตายไป ญาติโยม พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานเหลน จะเอาเครื่องนุ่งห่มพวกไหมพวกแพร หรือเอาสร้อยคอทองคำเอาเพชรเอาพลอย มาประดับให้ ก็ไม่มีใครทำ ล้วนจะเก็บรูดออกไปจนเกลี้ยง อย่างดีก็ได้แค่ ผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ใหม่ๆแล้วเครื่องนุ่งห่มที่ใหม่ๆที่สวมใส่ให้แก่ผีผู้ตาย ก็พาไปไหน ยกลงไปใส่ในโลง ให้ ในมนต์พระสวดพระอภิธรรม5 วัน 7 วัน นำไปป่าช้า บูชาเพลิง ไฟเผาไหม้กินหมด ทั้งโลงทั้งเครื่องนุ่งห่มทั้งเนื้อหนังเอ็นกระดูกผมขนเล็บฟันหนังหมดสิ้น ไม่มีอะไรเหลือ เหลือแต่กองขี้เถ้า คือเป็นเศษของกระดูก อยู่บ้างเท่านั้น ก็เป็นอย่างนี้ แล้วเรายังจะไปรัก หลงไหลในอัตตาตัวตน สักแค่ไหนพยายามคิดขับใคร่ครวญเหตุผล เวลาของเราในชีวิตหนึ่งนั้นน้อยนัก มัน365วันไม่ถึง80ครั้งหรอก มันก็ ไปเสียเลยมาก ที่อยู่ได้ถึง80ครั้งนั้น365วัน มันก็จัดว่าเป็นบุญกุศลสูงอยู่ อย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก็ทรงมีพระชนมายุครบ80พรรษา จึงได้เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ๆ ที่มีบุญญา บารมีสูงสูงยิ่ง น่าจะมีอายุยืนยาวจนถึงปัจจุบันได้ แต่ก็เพราะพระองค์ตรัสไว้แล้ว ว่าสังขาร หรือขันธ์ห้านั้นมันไม่เที่ยง เราอย่าว่าแต่ปากว่าไม่เที่ยง ให้มองเห็นความจริงตามความเป็นจริง แล้วเราก็จะลดหย่อน จากสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิด ในอัตตาตัวตน ลงไปได้